สามร้อยบาทนะคะเช็คเอาท์ห้องได้แก่การเสียค่าไม่สกปรกแล้วก็ไม่ต่างแล้วก็บริษัทให้ลูกค้า
นี่ รีวิวห้อง Sinai Rimtalay นะคะ ห้อง เอ หนึ่ง สนนราคาที่จองมาคือ สองพัน บาท วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เรามาดูกันเลยว่าห้องก็กว้างอยู่นะคะ แล้วก็ เดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำคือแบบโมเดิร์นเลยนะ แล้วก็นี่ แยกโซนเปียกโซนแห้งให้ชัดเจนนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะ มีทิชชู่ แล้วก็มีที่วางแบบนี้ให้ พื้นก็จะเป็นไม้แบบปาเก้อย่างนี้นะคะ นี่เตียงก็เป็นแบบ เตียง queen size น่ารัก มีโซฟาให้ด้วยนะ พอมองลงไปก็จะเป็นที่จอดรถ นี่จอดรถก็จะเห็นแบบ รถเราปลอดภัย อยู่ในสายตาตลอด ข้างนอกก็จะเป็น terrace นะคะ นั่ง ข้างนอก เฉพาะ ของเราเลยนะ แบบ เนี่ย สามารถนำเครื่องดื่มมาจิบอะไรข้างนอกได้เลยนะคะ ม่านก็จะเป็นม่านแบบบังแสงเลย นอนแบบไม่แยงตา ทีวีใหญ่มากนะ ทีวีใหญ่มาก แล้วก็ มีตู้เย็นให้นะคะ ขนาดกลางไม่ใหญ่ ตู้เย็น เย็นนะคะ โอเค Facility อย่างอื่นก็คือมีกาน้ำร้อน มีสบู่ มี shower cap ให้นะคะ มีขนมคุกกี้ มีชา เป็นชามะลิ นี่ แก้วเปล่า น้ำให้สองขวดนะคะ มีทิชชู่ให้ อันนี้ก็เป็นรีโมท แอร์นะคะ รีโมททีวี นี่ค่ะ เอาไว้วางของ สะใจมาก ในส่วนของตู้ ก็จะมีหมอนเพิ่มให้นะคะ สำหรับคนที่นอนหมอนสูงๆ ก็จะมีให้สอง แล้วก็มีไม้แขวนเสื้อค่ะ นี่ให้ประมาณนี้เลยเนาะ
ในส่วนของทีวีนะคะ สามารถ cast ขึ้น YouTube ได้นะคะ แล้วก็มีดาวประผมให้ด้วยนะคะ
ส่วนเวลาที่เราเช็คอินนะคะ ก็จะมีใบมัดจำกุญแจนะคะ ก็จะเก็บอยู่ที่ สามร้อย บาท แต่ว่าตอนได้คืนนะคะ ตอนที่เราจะเช็คเอาท์แล้วก็สภาพห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของคูปอง เรามาด้วยกันสองคืนนะคะ ก็คูปองเขาจะให้วันละ สองร้อย บาทนะคะ ต่อห้อง ก็คือใช้ในร้านกาแฟของอินทนินนะคะ ในวงเงิน สองร้อย บาทค่ะ ใช้ตามวันนะคะ ที่เขากำหนดไว้เนาะ โอเคค่ะ